สวัสดีครับ พบกับช่อง Re-up Skill นะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาทำระบบ Smart Home การสั่งงานให้เปิดไฟด้วยเสียง เป็นแบบนี้นะครับ Up Skill ของคุณทุกวันได้ที่นี่ที่ Re-up Skill สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ มีดังนี้ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัว micro:bit นะครับ ก็จะเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์หลักนะครับ จะใช้ วี หนึ่ง หรือว่า วี สอง ก็ได้นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นบอร์ดขยายนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Sensor Bit นะครับ ก็ สามารถเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ภายนอกได้ แล้วก็ เชื่อมต่อตัว ไอ สแควร์ ซี นะครับ เช่นพวกจอ โอ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ตัวนี้จะทำงานที่ไฟเลี้ยง สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดสาม โวลต์นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ ตรวจจับเสียงนะครับ หรือว่า Sound Sensor ตัวนี้เราจะเอามาใช้นะครับ เป็นเซ็นเซอร์หลักของเรา แล้วก็ ตัวต่อมานะครับ เป็นเซ็นเซอร์ วัดค่าแสง แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็น เซ็นเซอร์ Rainbow แอล อี ดี นะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์แบบ สีรุ้งนั่นเองนะครับ เป็น แอล อี ดี แล้วก็สายเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งเราจะใช้สายเชื่อมต่อเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนะครับ ที่สามารถใช้กับตัวเซ็นเซอร์ได้นะครับ แต่ว่า อุปกรณ์นะครับ ทั้งตัว บอร์ดขยายแล้วก็พวกเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็สายเนี่ยจะอยู่ในชุดของ Smart Home นะครับ ซึ่งเป็นชุดของ Electric นะครับ ในที่นี้เนี่ยเราสามารถประยุกต์โครงงานอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับ ที่มีอาจจะมีจอนะครับ มีการ กดหรือว่าการชนนะครับ หรือว่ามีรีเลย์แล้วก็มอเตอร์ต่างๆนะครับ ซึ่งจะอยู่ในชุด Smart Home Kit ตัวนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ เป็นเครื่องมือ ก็จะมีปืนกาวนะครับ แล้วก็ คัตเตอร์ หรือว่าไม้บรรทัดนะครับ แล้วก็วัสดุของเรานะครับ โครงสร้างบ้านนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เราสามารถใช้ กระดาษลังก็ได้นะครับ หรือกระดาษแข็ง หรือว่า จะใช้ตัวพลาสวูดก็ได้นะครับ ตัวพลาสวูดเนี่ยก็จะสามารถ ตัดแต่งนะครับ แล้วก็ ตัดเป็นรูปทรงนะครับ ที่เราต้องการได้ง่ายนะครับ แต่ว่าจะใช้คัตเตอร์ แล้วก็ที่รองตัดแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเด็กๆจะทำนะครับ ก็ต้องอยู่ใน การดูแลของผู้ใหญ่นะครับ ตัวนี้เราทำเป็นโครงสร้างบ้านมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ด้านล่างนี้นะครับ ตัวบ้านว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ ต่อมาเราจะมาเริ่มการประกอบตัวบ้านนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราจะ ติดตั้งนะครับ คำว่า Smart Home นะครับ เดี๋ยวเราจะติดลงไปก่อน ตรงนี้เป็นประตูนะครับ ต่อมาเราจะ ติดตั้งตัวประตูนะครับ ตรงนี้ ก็ ตัวนี้เป็น รูปนะครับของบานประตูเราก็จะทากาวนะครับ สำหรับตัวประตูนะครับ เราจะใช้ตัวเทปใสนะครับ แปะลงไปก่อน เพราะว่า เดี๋ยวโปรเจกต์หน้านะครับ จะมีโปรเจกต์ในเรื่องของประตูอัตโนมัติเข้ามานะครับ แต่ตอนนี้เราจะติดแค่ เทปใสก่อนนะครับ ต่อมาเราจะติดตั้งตัวเซ็นเซอร์นะครับ ก็ตัวแรกที่เราจะติดตั้งก็คือ ตัวเซ็นเซอร์วัดค่าแสงนะครับ ตัวนี้ เราก็จะติดตั้งเซ็นเซอร์ลงไปนะครับ ตามตำแหน่งที่เราได้ mark ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ ตัวเซ็นเซอร์ ตรวจจับเสียงนะครับ หรือว่าวัดค่าเสียงนั่นเอง แล้วก็ ตัว เซ็นเซอร์ Rainbow แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี เป็นสีรุ้งนะครับ เราจะติดตั้งไว้ ด้านบนนะครับ ของตัวบ้านไฟก็จะสว่างด้านล่างแบบนี้นะครับ เราจะใช้ ตัวปืนกาวยิงไว้เล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เซ็นเซอร์ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราจะติดตั้งตัว บอร์ดขยาย ตัวเซ็นเซอร์บิตนะครับ เซ็นเซอร์บิตเนี่ยเราจะ ติดตั้งนะครับไว้ที่ด้านในแบบนี้นะครับ เราจะทำการเชื่อมต่อสายนะครับ ระหว่างตัวบอร์ดขยายนะครับ แล้วก็ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ในที่นี้เนี่ยเราใช้ตัว แอล อี ดี นะครับ ตัว Rainbow หรือว่าไฟสีรุ้งของเราเนี่ย เราจะติดตั้งที่ pin หนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัว Sound Detect นะครับ หรือว่าตัวตรวจจับเสียงนะครับ เราจะติดตั้งที่ pin สองนะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ ตัววัดค่าแสงนะครับ ก็ตัวนี้จะติดตั้งที่ pin สามนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองติดตั้งเลยนะครับ ในการเชื่อมต่อสายนะครับ สีเหลืองนะครับก็คือสัญญาณ ตัวสีแดงก็คือไฟนะครับ ส่วนสีดำก็คือกราวนั่นเองนะครับ เราจะเชื่อมต่อไว้เลยนะครับ อันนี้ pin หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น แอล อี ดี Rainbow นะครับ ก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับ ตัวที่สองนะครับ pin สองก็คือ ตัว Sound Detect นะครับ หรือว่า ตัวตรวจจับเสียงนั่นเอง ก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัววัดค่าแสง ตัวค่าแสงอยู่ที่ pin สามนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็เซ็นเซอร์ลงบนบ้านอัจฉริยะแล้วนะครับ ต่อมาเราจะต้องมาเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุม แล้วก็สั่งงานให้ระบบบ้านอัจฉริยะเนี่ย มีการเปิดไฟนะครับ เมื่อมีเสียง จะเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้เราไปที่เบราว์เซอร์ แล้วก็พิมพ์ลงไปในช่องค้นหานะครับ หรือว่าช่องกรอกที่อยู่นะครับ ก็จะเป็น makecode microbit dot org นะครับ เพื่อเข้าสู่ การเขียนโปรแกรมนะครับ จากนั้นเลือก New Project ตรงนี้เราอาจจะตั้งชื่อนะครับว่า Smart Home แล้วก็เป็นการ สั่งงานให้เปิดไฟด้วยเสียงนะครับ ก็อาจจะเป็น sound แล้วก็ create จากนั้นนะครับเราจะต้องเพิ่มตัวส่วนขยายของ ตัว Smart Home นะครับ ก็ไปที่ more จากนั้นไปที่ส่วนขยายหรือว่า extension นะครับ เราจะพิมพ์ในช่องค้นหาตรงนี้ว่า Smart Home นะครับ จากนั้นกด Enter ตรงนี้เราก็จะเจอตัวส่วนขยาย Smart Home ก็คลิกได้เลย เนื่องจากว่าเราใช้ตัว pin สาม บน micro:bit นะครับ ก็คือตอนนี้เราเชื่อมต่อ pin สามนะครับ ตัว pin สามเนี่ยจะเป็น ตัววัดค่าแสงนะครับ เนื่องจากว่า pin สามเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับตัวแผง แอล อี ดี บน micro:bit นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการปิดแผง แอล อี ดี นะครับที่อยู่บนบอร์ด micro:bit ตัวนี้นะครับ เราจะต้องทำการ ปิดแผง แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ ในการปิดเนี่ยนะครับ ก็เราจะไปที่ แอล อี ดี จากนั้นเลือก More นะครับ แล้วก็เลือกตัว แอล อี ดี Enable เอามาใส่ใน On Start นะครับ ตัว แอล อี ดี เนี่ยก็จะถูกปิดนะครับ เพราะว่าค่าเป็น false นะครับ ตัว On Start เนี่ยกับ Forever นะครับ ความแตกต่างก็คือ On Start เนี่ยกลุ่มคำสั่งที่อยู่ในนี้เนี่ยจะทำงานแค่ครั้งเดียวในตอนเริ่มต้นหรือว่าเมื่อเราเปิดนะครับ ส่วน Forever นะครับก็จะทำงานวนซ้ำไม่รู้จบนั่นเอง ทีนี้เนี่ย เรามาดูกลุ่มคำสั่งของตัว Smart Home นะครับ ตัว Smart Home เนี่ยก็จะมี กลุ่มคำสั่งที่มีชื่อว่า โอ แอล อี ดี นะครับ เกี่ยวกับหน้าจอ ตัว Smart Home เกี่ยวกับพวกเซนเซอร์ แล้วก็ตัว NeoPixel นะครับ จะเป็น ไฟ แอล อี ดี นะครับ หรือว่าไฟเรนโบว์ต่างๆ ทีนี้เราจะมาเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อควบคุมตัว Smart Home เบื้องต้นเราจะต้องทำการสร้างตัวแปรนะครับ ตัวแปรแรกของเรานะครับ ก็จะมีชื่อว่า light ตัวแปร light เนี่ยนะครับ จะเอามา เก็บค่าของเซ็นเซอร์นะครับ หรือว่า เป็นการเก็บค่าความสว่างนะครับ ไว้ในตัวแปร light ซึ่งค่าความสว่างเนี่ยจะได้มาจากการ เชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์ที่ pin สามนะครับ ก็คือตัววัดค่าแสง ก็จะเป็นตัว value of light intensity นะครับ ก็ ดึงลงมาใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็น pin สาม ค่าแสงก็จะถูกเก็บไว้ในตัวแปร light นะครับ ต่อมา เราจะใช้กลุ่มคำสั่งของ logic นะครับ แล้วก็ เลือกเป็น if then จากนั้นเนี่ยเราจะกำหนดว่าถ้าแสงน้อยนะครับ หรือว่าช่วงเย็นเนี่ยก็ระบบก็จะทำงานนะครับ มีการเปิดไฟ เราจะไปที่ตัว Logic อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่การเปรียบเทียบค่า แล้วก็ลากลงมาวางในบล็อกของ if then นะครับ ต่อมาตัวแปร light นะครับ เราจะเอาตัวแปร light เข้ามาในนี้นะครับอ่ะถ้าตัวแปร light นะครับ หรือว่าค่าแสงน้อยกว่า ห้าสิบ นะครับอ่ะเราสามารถตั้งได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึงห้าสิบ นะครับ ถ้าแสงน้อยกว่า ห้าสิบ ทีนี้เราจะสร้างตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือค่าเสียงนั่นเองนะครับตัวแปรนี้เราจะตั้งชื่อว่า noise นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะกำหนดค่า noise นะครับ ก็คือถ้าเสียงนะครับตัวค่าของเสียงนะครับก็คือ value of noise นะครับ ซึ่งจะมีหน่วยเป็นเดซิเบล เราก็จะเซตไว้นะครับอตอนนี้เราจะเก็บค่าเสียงไว้ที่ตัวแปร noise นะครับ แล้วก็เลือกเป็น pin สอง จากนั้นจะมีการกำหนดนะครับว่าถ้ามีเสียงเกิน เจ็ดสิบ เดซิเบลนะครับ เราก็จะเอาตัว if then มาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นำตัวเปรียบเทียบค่านะครับมาเหมือนเดิม ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็นำตัวแปร noise นะครับมาใส่ จากนั้นเนี่ยถ้า noise หรือว่าเสียงนะครับมากกว่า เจ็ดสิบ ให้ไฟทำงานนะครับ ก็ไปที่ NeoPixel แล้วก็เลือกอตัว set strip นะครับ ก็คืออมีการเซตค่าของ แอล อี ดี ที่เราเอามาติดตั้งนะครับ ตรงนี้เราจะต้องเซต NeoPixel ว่าเป็น พี หนึ่ง เนื่องจากว่าเราติดตั้งที่ พี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ไฟที่เราใช้นะครับมีดวงเดียวก็มี หนึ่ง แอล อี ดี ถ้าเสียงนะครับมากกว่า เจ็ดสิบ ก็ไฟ แอล อี ดี ก็จะติด เราก็จะไปที่ NeoPixel นะครับ แล้วก็เลือก Strip Show Color แล้วก็เลือกสีที่เราต้องการนะครับ สมมุติว่าเราเลือกเป็นสีเหลือง แล้วก็มีการหน่วงเวลานะครับ อาจจะหน่วงเวลาสักประมาณ สิบ วินาที ก็ตรงนี้เป็นหน่วย millisecond ครับ ก็คือมิลลิวินาทีนั่นเอง อาจจะเป็น สิบ วินาทีก็ หมื่น แบบนี้นะครับ สำหรับตัวโปรแกรมเราก็เสร็จเรียบร้อย ต่อมาเราจะดาวน์โหลด แล้วก็อัปโหลดเข้าไปใน micro:bit นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดโปรแกรมลงบน micro:bit แล้วนะครับ เราจะทำการติดตั้ง micro:bit ลงบนบอร์ดขยาย ตัว micro:bit นะครับ ตัวแผง แอล อี ดี ก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ จากนั้นเราสามารถใช้แหล่งจ่ายไฟอาจจะเป็น ยู เอส บี นะครับ หรือว่าเป็นแบตเตอรี่ก็ได้ หลังจากที่เราเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัว micro:bit พร้อมกับแบตเตอรี่ลงไปแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบระบบนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับตัวแบตเตอรี่นะครับ เราติดตั้งลงไปนะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ระบบเราก็พร้อมแล้ว หลังจากที่เราเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัว micro:bit ลงไปแล้ว ต่อไปเราจะทดสอบระบบนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เนี่ยแสงในห้องเราเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัววัดแสงนะครับ ก็จะวัดค่าแสงได้เยอะ ตัวไฟ แอล อี ดี ก็จะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลองให้ไฟมืดลงนะครับสำหรับโปรเจกต์ Smart Home การสั่งงานให้เปิดไฟด้วยเสียงก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโปรเจกต์ต่อไปหรือว่าคลิปต่อไปนะครับ เพื่อนๆอยากจะให้ทางช่อง Re-up Skill นะครับ พาทำโปรเจกต์อะไรหรือว่าเขียนโปรแกรมหรือว่าสร้างโครงงานรูปแบบไหนนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาที่ด้านล่างนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Re-up Skill ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ